สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญดีใจมากเลยค่ะที่ได้ไปที่นี่ ที่ Oslo Norway ค่ะ ลูกสาวพาไปค่ะ อันนี้เป็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่มาก ไม่เคยเห็นมันใหญ่ขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญถ่ายส่องกล้องไปที่นั่น จับตาดูความเปลี่ยนแปลงของสีค่ะ สวยมากเลยค่ะ ยืนดูเพลิน เวลามันไม่หมุน ก็อยากจะดูตอนหมุนค่ะ แล้วก็ดูไฟด้วยค่ะเพื่อนๆ มันจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนภาพ และตรงนี้ก็เป็นลานสเก็ตค่ะ เป็นลานใหญ่กว้าง น่าไปเล่นนะคะเพื่อนๆ ดูหนุ่มสาวคู่นี้สิเขาจูงมือกันเล่นสเก็ตด้วยกัน น่ารักมากเลยค่ะ หนาวมากเลยค่ะวันนั้น บางคนเขาใส่เสื้อแค่นิดเดียว หมวกก็ไม่ใส่ แล้วยิ่งไปเล่นสเก็ตมันก็ยิ่งจะเย็นไปกันใหญ่ค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วหนาวแทนเลยค่ะ ชมเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นตลาดคริสต์มาสที่ยายเพ็ญไม่เคยได้ไปค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณลูกสาวที่ติดต่อมาหาแม่ และพาแม่ไปชมค่ะ ชมได้เลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็น mini Christmas tree ค่ะ คือต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆ ขนาดเดียวกัน เขาเอามาตั้งเรียงเป็นรั้ว และประดับด้วยไฟค่ะ เป็นทางเข้าบ้านหลังนี้ค่ะ แต่ยายเพ็ญมาถ่ายข้างๆ ค่ะเพื่อนๆ เข้าใจหาที่เล่นให้เด็กนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสกีค่ะ เด็กขึ้นไดไปแล้วก็ไหลลงมาตามที่ไฟกระพริบนะคะยืนอยู่พักหนึ่งรอให้มันหมุนมันก็ไม่หมุนสักทีค่ะเพื่อนๆ เขารอให้คนเต็ม มันนานยายเพ็ญเลยเลิกถ่ายค่ะ ข้างบนเป็นที่นั่งดื่มนั่งทานสวยมากค่ะ แต่ยายเพ็ญก็ไม่เอาหรอกค่ะ เพราะว่ามันหนาวค่ะ เราเดินช้าๆรอบๆ เดินไปเดินมาก็หนาวค่ะเพื่อนๆ จะหาวิธีอุ่นตัว กะว่าจะเข้าไปข้างในนี้ค่ะ จากสีขาวเป็นสีแดงค่ะเพื่อนๆ ซื้อขนมมากินกับลูก เป็นสีแดงหมดเลยค่ะ เขามานั่งข้างในค่ะเพื่อนๆ หนาว <laughs> มาอุ่นมืออุ่นตัวค่ะ มานั่งทานอาหารให้มันอุ่นๆ <laughs> ไฟสีแดง <laughs> คิดว่าร้อนไม่ร้อนค่ะ หลอกหลอกอีกแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ หลอกให้แมงเม่า แมงเม่ามันมาตามไฟ <laughs> แต่ก็สวยดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ถ่ายให้ดูค่ะ ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ อุ่นแล้วก็ออกมาข้างนอกได้แล้วค่ะ ถ่ายถนนสายที่ดังที่สุดในนอร์เวย์มาฝากเพื่อนๆค่ะ เขากำลังดับไฟค่ะช่วงนี้ ถนนนี้ชื่อคายูฮัน มันเป็นถนนที่มีชื่อดังมากเลยค่ะ ตอนนี้ช่วงคริสต์มาสเลยสวยพิเศษค่ะเพื่อนๆ ไฟเยอะค่ะ เราก็แวะเข้าไปในห้าง ถนนที่เราเดินนะคะ คายูฮันกาตา Oslo Norway เป็นห้างที่ใหญ่และก็สวย ช่วงนี้เขาจัดไฟแต่งไฟสวย เพราะว่ามันเป็นช่วงพิเศษค่ะ มันก็เลยทำให้สว่าง และสวยกว่าปกติค่ะเพื่อนๆ ดูหลังคาสิคะ สวยมากเลยค่ะ นึกถึงฝรั่งเศสเลยค่ะ และนี่ก็สถานีรถไฟในกรุงออสโลค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปขึ้นรถไฟค่ะ ที่นอร์เวย์ก็มีตึกสวยๆเหมือนกันค่ะ ด้านนอกของสถานีรถไฟ Oslo Norway ค่ะ ถ่ายด้านใน ของสถานีรถไฟมาฝากค่ะ ไม่ได้ถ่ายมากมาย ถ่ายแต่เฉพาะที่มีไฟ สวยๆค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โชคดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ